อยู่ดีๆก็ได้ภาพสวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผีเสื้อที่น่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะอุ้ยสีสวย เป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ ตัวใหญ่ด้วยค่ะตอนแรกป้าจ๋าตกใจ ขอบคุณนะคะโอ้โชว์เลย ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ วิ่งงามแต่ใช้ได้เพื่อนๆ งามมาก อยู่ดีๆก็บินมาตัดหน้าป้าจ๋ากำลังสิมัว ดูขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ที่มาให้ยอดวิวนะคะ ธรรมชาตินะเพื่อนๆ ธรรมชาติจริงๆ นี่ตัวบักใหญ่เลยเพื่อนๆ ป้าจ๋าแทบบ่กล้าขยับย่านเพิ่นบินหนี บ่คิดว่าสิได้ภาพแบบนี้ ป้าจ๋าไม่คิดว่าจะได้ภาพสวยๆนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากปีกเพิ่นนะ เป็นสีฟ้าออกม่วงๆ ออกในใดบ่ฮู้บอกบ่ถูกเป็นเงาๆ ตรงกลางๆก็เป็นออกชมพูนิดๆ โอ้ยป้าจ๋าบ่คิดเลยว่าสิได้ภาพนี้เพื่อนๆ ป้าจ๋ากำลังจะเดินกลับแล้ว ป้าจ๋ากำลังจะเดินกลับแล้วเพื่อนๆ เบิ่งรู้จักปีก ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่เพื่อนๆ เต็มหน้าจอเลย ตอนแรกป้าจ๋าถ่ายแนวตั้งไม่หมด เบิ่งเพื่อนๆเนี่ย อุ้ยแห้งพึ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากมายเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้ยอดซับยอดวิวยายจ๋านะคะ ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ขอให้ยายจ๋าสวยงามไปแบบนี้ตลอดนะคะ ขอให้ยายจ๋าปังๆเด้อ ขอให้ยายจ๋ามีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนดูนี่ เพื่อนๆนี่ นี่ โอ้ยแล้วเห็นจริงๆนะเพื่อนๆ เหมือนกำมะหยี่เลย เหมือนกำมะหยี่เลยค่ะเพื่อนๆ ตรงขอบเส้นเพิ่นออกสีฟ้าๆด้วยซ้ำนะคะ ป้าจ๋ากะย่านเพิ่นบินไปได้เพื่อนๆ อันนี้เพิ่นน่าจะให้ป้าจ๋าแล้วล่ะ อันนี้พระเจ้าน่าจะให้พระจ๋าแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ตรงขอบเห็นไหมคะ ขอบเส้นเพิ่นน่ะตรงใกล้ๆหัวโอ้ยสวยงาม โอ้เหมือนรูปหัวใจเลยเพื่อนๆ สวยงามมากๆนั่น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 อุ้ยแห้งไปแล้ว สวยงาม นั่นน่ะไปจับตรงนั้นอีกเพื่อนๆนั่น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 น่ะ น่ะ สวยงามมากสำนีก็ดีใจแล้วเพื่อนๆขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆป้าจ๋าพามาเลาะป่า อันนะ ป่ากล้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมาย